มาแต่ไส
มาแต่แซ่ผะ แซ่ปองไล
มันจะใส่ผ้าใส่ปองไร
ถ้าอีดอกมื้อนี้มันทางง่าย
เนาะ
ยากอยู่บ่อยู่
เอาอยู่ผีบ่ได้
เออ
จะซุ่มบ่ลิตา
ฮะ
ซุ่มบ่
บ่นะซื้อไปโหลดซื้อ
ซื้อหลายปานใด
สองหกแปดห้าห้าพันกีบ
ให้มันคุ้มเด้อเด้อคันถูก
ห้าพันได้เท่าไหร่นี่
สี่โต ก็ได้มาเที่ยวอีก
เบิ่งที่ทางหลัง
เออ
สี่โต
ซื้อสามโตถือเปล่าอยู่ดิ
ห้าสิบเท่าไหร่
ถูกจัก สองพัน สามพันนี่
สหาล้าน
ฮะ
สหาล้านคันถึง
สองห้าล้านเด้อเฮาสิมาส่งดอก
เออ
<laughs> เอาเจ้าถามแม่ค้านี่แหละอย่าว่าดวงถือกัน เจ้ามักเลขหยัง
ข่อยบ่
อืม
ให้เจ้าได้บ่
เอาสี่ตัวแม่นกดเอาเลย อืมห้าพัน ตัวหนึ่ง กราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง พ่อพ่อกับบ่าว คำแสง บ้านนาพี่น้อง ตอนนี้ก็ สิรีวิวให้เบิ่งพี่น้องถนนหนทางเนาะไป แซ่พระแซ่ปองไร่พี่น้องเนาะไปตาดน้ำตกพี่น้องเนาะ จากเอาเป็นปากเซ่ปากซอง แล้วก็แซ่พระแซ่ปองไร่เนาะอัตตปือพี่น้อง มาเบิ่งนำกันเนาะว่าจะเป็นจะไดพี่น้องวิวธรรมชาติหรือว่าวิวถนนหนทางเนาะ ว่าสิเป็นจะไดเนาะต้องมาเบิ่งนำกันเด้อ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเนาะว่าสิเป็นจะได สิโหดส่ำใดพี่น้อง ลุยส่ำใดเนาะต้องมาเบิ่งนำกันเด้อ ตอนนี้ก็กำลัง เดินทาง ทีมงานเราอยู่ทางล่างพู้นพี่น้อง ไป หมดเลย ทำแล้ว เติมน้ำมันบ่ มึงก็เบิดบ่
เติมแล้ว
เออ
สามสิบ
เติมก่อนเว้ย
บ่ถามเขาก็บอก
เออ
บักโชคคือสับ
ถ้าบักซุกกับอันนั่งอันนั้นก็
ไอ้โหนดด้วยค่ะ
เศร้าไอ้โนดก็อยู่น้ำลังมั้งเห็นบ่
สามสามพันอ่ะ
สามสี่
สี่บ่ สองสี่ห้า
ประมาณสามขั้นสามสี่ขั้น
รถเก้าคัน
โอ้เตะบ้านไปเตะบ้านก่อนนะ
สามสิบ
ฮะ
เด้เตะบ้านก่อน
ไปแล้วไหม
ไก่ทางอย่างจะไปขอเตะนำ
คนกลุ่มนั่นนี่ระบาดมึงเนาะ เตเตไปเตมาแลนสิกัน
บ้านมึงแล้ว บ้านมึงขาม
เตไปเตมาแลนสิกันจากตีกัน โจกเท่าไหร่น่ะ
เขาก็มี
สามสิบโจกสามสิบนี่บอกเงินสด
อืม
เออเอา เอาโจกหนึ่ง
เลขไปหลบเอา สองหกแปด
มาแต่ไส
มาแต่แซ่ผะแซ่ปองไล
เสพะเสพปองไร
ถ้าอีดอกมื้อนี้มันทางง่าย
เนาะ
ยากอยู่บ่อยู่พุ่น
เอออยากยากอยู่อยู่อัน
ที่อยากข้าง
ทางเข้าไปเสพปองไรอยากยากอยู่
ต้องได้ อ่าซื้อได้กี่ปี ซื้อบ่สิมาเอาอยู่ปีบ่ได้
เออ
จะซุ่มบ่ลิตา
ฮะ
ซุ่มบ่
มาหนาซื้อไปโหลดซื้อ
ซื้อไล่ปะใด
สองหกแปดห้าห้าพันกีบ
ให้มันคุ้มเด้อกันถือ
ห้าพันได้เท่าไหร่นี่ สี่โต
ก็ได้มาเที่ยว
เบิ่งที่ทางหลัง
เออ
ว่าซื้อสามตัวถือเปล่าอยู่ดิ
ห้าสิบเท่าไหร่
ถึงจัก สองพัน สามพันนี่
สหาล้าน
ฮะ
สหาล้านคันถึง
สองห้าล้านเด้อเขาจะมาส่งดอก
เออ
<laughs>
ไปเอาอยู่เซ่น้องบอกฮะ
เออมันมีสาขาอยู่เซนำเนาะ
บริษัท หวย
รถมาเพิงนะมื้อน่ะให้โชคให้มานก็บ่ได้ซื้อซ้ำโอ้นายอีหลีเนาะ
มือใด
บอกเลขเอ้า
บวกเลขอีกยัง
มือแวนแตก
ก็มือมันหาประตู
เออแม่น
ฮะ
มันบอกเลข
ยาติดหัว
บอกตลอดนะตอนนั้นเข้าจูดนะก็บอกตั้งสองเถื่อมันออกตั้งสองเถื่อ
ถือถือ
อืม
คันว่าเอาใช่ก็
อ่ะเจ้าของรถเว้นซื้อ
เรียกว่าย่ำได้เลขอยากออกแล้วอยากมีเหตุแล้วนะรถมึง
ของข่อยค้าอยู่
เดซาวเดี๋ยวมา สุกคือสาแต่สุก
บักชุกได้ซะ
ทำไมช้าจังคะเติมน้ำมันรถยัง
ยักษ์เมื่อทางหูจัก
มาใส่หนูเหรอ
ใช่แล้วบ่
กระดาษสองคน
บักชุกได้ซะ
ข้างหลัง ข่อยกระย่านขี่คนเดียว
ยังลำดัง <laughs>
ยังขายอยู่ ไป เต็งไปเลย
ต่อไปขี่ก้อนรถเจ้า
แต่เนี่ย ต้องเห็นบ่
เซ่
เพราะว่าสิได้เมื่อคนเดียวแล้วกูคิดว่าสิว่าเมื่อป้ากูแล้ว
อ่าคือเราจะเมื่อป้า
โอ
กูน้อนเป็นชั่วโมงอยู่ห่า
เฮ้อมาเข้ามายังค่าสมมติคำเมื่อป้าจะสิจังได ไอ้เพิ่งว่าสิสั่งเขาไปเลย เขาเมื่อป้าสั่งเขา
แม่เพิ่นออกก่อนหมู่ เอาแค่นี้ดอกคุณ
สั่งก็สั่งเลยจะได้ ส่วนหมูเมื่อปะก็สั่งก็ได้แต่สั่งนั่นแหละ
ตื่นมาเอาแหละพวกนี้ยังบ่มาอีก
เดินเติบ
ใช่ว่าห้าหกลัก
เนี่ยสมเจ้าว่าว่าอันเบอร์อยากให้มันคำเนาะสมเจ้าเขาไปชั่วโมงครึ่งสมพอฐานนะ
หาหกรักจะเห็นหรือบ่ทางอะนะคะ
โอ้ยสิย่างออกมาบ่ได้สุกดึงไหวสิย่างมาได้สุกดึงไหวสุกก็
ฮะ
หาเบิ่งในคลิป
เออนี่มันจะออก
ถ่ายคลิปตัวใดก็บ่แล้ว
เบิ่งดู
เดี๋ยวว่าสิออก
ถ่ายรูปตัวใดก็บ่คัก
นั่นมันสิออกเลขไก่หรือมันสิออกไฟรถเรานี่
ซีมี เพิ่ง
ไอ้สิซื้อซะบ่
มา
เด้หกแปด
เบิ่ง
ซื้อค่ะ
ก็มีสองหกแปด
ไปซื้อเอง
มีแปดมีหกคือกันด้วย มีสองคือกันด้วยต่างแต่เลขห้ากับเลขเจ็ด
แต่ละบ่แม่นมันสามตัวบ่
ทางนี้บ่จะเข้าไป เข้าไปแช่
เบิ่งตลอดดี
วงใน
พี่ตกขี้ต้มลงความสูง
<laughs>
เอามาเบิ่งดูคลิปค่ะๆเฮ้ยเดี๋ยวจนครึ่งครึ่งหนึ่ง
ไอ้ไผ
เดสุกมาเลย
บ่ว่า
ยังแต่ขั้นเดียวสุกดีบ่
แม่นแท้โดนี่ซื้อโด
อืม
มาเข้าไปได้งามอยู่บ่
น้อยเด้อของหมู่เบิ่งที่บ่มื้อนั้นเพิ่งมาตกไปยังออก
อ่ะ สุดยอดจังสี่
เพิ่นบ่ซื้อ
ถามมาที
ยังแต่ขั้นเดียวสุกนี่บ่โอ้
คนข่อยก็ขายดี
ไอ้โนด
อ้าว ไปพากันฮอนนอกไปโอ
รอพวกเธอนั่นแหละ
้ เขามาใจจืดใจดำปะนั้น
ทาทาเจ้าหันแหละ
ฮะ
ทาเจ้าหันแหละ
โอ้ยถามว่าขอบพกขอบใจอะไร
<laughs>
นี่นะนี่ชาทุกคนนี่
ใช้สุก
สุกกำลัง
คนถ่ายคอนเทนต์เหรอ
บู๊
เอ๊ะมีน้ำมันแล้วเหรอ
นี่แล้ว
เติมแล้วบ่
ยังเติมอยู่นี่ก็ได้
เติมไหม จากสามสิบพัน ไป
ทุกเท่าไหร่ลิตรเท่าไหร่
สามสิบพันโจกหนึ่ง ซุ่มซุ่มสาขาได้นี่
เออแต่จังซุมน้ำดังแล้วก็ เจ็ดสองหกแปด ยี่สิบ สองห้า
เบิดบ่
เออ จำได้ จะสิเอาหยัง
จะซื้อเลขหยัง
ก็เอาเต็ก อือ เอาหยังสามสิบนั่น
หนึ่งสามสิบสามสิบข่อย
ฮะ
ซุ่มเลขละหาเจ็ด
นี่ละบ่
อันนี้
เจ็ดแปดหก เจ็ดแปดหกสอง
เจ็ดแปดหกสองบ่
อืมห้าพัน แล้วก็ อิหยังอันนี้
เจ้าว่าสมเฮาคือดีบ่บ่ไป
เจ็ดแปดห้าเจ็ด ห้าพัน แล้วก็ สองหกแปดห้า
มันเป็นทางค่อยลง
ห้าพันคือกัน จักพันเลย
สิบห้า
สิบห้า
แต่พี่เฮาว่าอยาก
เอาเจ้าถามไม่ค่านี่แหละอย่าเราดวงถือกัน จะมักเลขหยัง
ข่อยบ่
อืม
ให้เจ้าได้บ่
เอาสี่ตัวแม่นกดเอาเลย อืมห้าพัน
เบิดบ่
แล้วก็ เท่าไรละเศร้าเหรอ
โดย
เงินข้างสามสิบบ่
โดย
เอา นี่ดีนี่ หนึ่งหก แปดเก้า
เออข่อยอันนั้น โง่ตัดหน้าข่อย ตัวบักน้อยความผิด
อืมได้บ่ห้าพัน เท่าไรเลย
เศร้าหา
ยังห้าพันเนาะ
โดย
ยังห้าพันเอา
ตบมึงกินนะนี่
เอา เอา ศูนย์สองสองแปด
เบิดบ่
อืม กดเลย โอเค ขอบใจ
แล้วก็คุณคำแสง
ไปเลยบ่
ไป
น้ำหันไปซื้อกิน
ออก
ฮะ
ซุ่มจนเบิด
มาโดนเติบเลยเนาะ
สุ่มเบิดเลย
ปาด น้ำกินหันบ่มี
อืมกระยามัน
มันง่าย
<laughs> ไป ไปโนดลุย
เอ้าเจ้าพาว่ามาซื้อน้ำก่อย
ไป
ไปไป
สามคนสาม
มันสิเมื่อน้ำคอยได้นี่
เราไม่กินเลย
สิเมื่อน้ำคอยได้ไก่นี่ ครบทีมเลยพี่น้อง ครบทีมแล้ว ถนนหนทาง มอสิฮอดปากซองปะไดแห้งยากแล้วก็เบิ่งพี่น้องเพราะว่ามันเป็นขุมคือเห็นผ่านๆมาแหละ มีหลายคนไทยเบิ่งอยู่เล็กๆน้อยๆเนาะ เดี๋ยวสิไทยเบิ่งพี่น้องสิเห็นหุงหรือบ่
เดี๋ยวเราสิรับได้ไหมไหม โอ้ย ตอนจบแล้วก็ ไปส้นเอาคนละจะมาเลย โอ้ยโดน เอาได้ เอาได้ได้
ล่องทุกทิศทางอะไร มานำกันแต่ว่าล่องคนละเส้นพี่น้องไป ตาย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  ไกลเติบยังประมาณสองกิโล
ให้ให้ให้สู้ไปก่อน โอ้ย
เราไปคั่วพุนงยา ฮะ
จอดก่อน คอย
ของยาเราไปใส่คั่วพุ่นเนาะ
บ่เด้อ
ไอ้เนาะ
ให้เขาไปก่อนเอาเอารถหญ้าเข้าไปก่อนซะเอา ให้รถหญ้าเข้าไปก่อนนี่ซอยเดือกันก่อนนี่ รถจะต้องแบกกันแหละ
เจ้าอย่าให้รักดับเด้อ ดับ
นะ แล้วว่าซุกนี่ไปขั้นใดกับหมูโยหมูสอง
ย่างไปหัวเพิ่นก็ใช่ใช่ เขาใช้บ่อยู่อีก
ไหลอยู่ทางมันไหลอยู่ เด็กหนึ่งเด้อ อู้ เราไปนี่นะจ๊ะ ตอนนั้นมันแหงลม ให้เขาขี้ไห้บ่ ให้เขาขี้ไห้ก็ได้ แห้งๆ <laughs> ไปก่อนเจ้า เออ <laughs> อู้สำเร็จจาก เฮ้ย ฮู้ไงง่องเลยทุกคน
จะได้กลับมาอีกพี่น้อง
ก็ทางเก่าอีกเหรอ มันบ่มีทางเดียวไปเลยบ่
ตาย หนักเลยพี่น้อง ยังหายกว่าไปทั่วเนื้ออีก
น้อยเดียวเอง ไปไป
หนักกว่าไปทั่วเนื้ออีก
เจอทาง อู้ต้นไม้เขาก็ลง อย่าฟ้าวอย่าฟ้าว รถเราอะ โอ้มันค่ากิ่งไม้ อ้าวมันล่มวะ ใส่เหล็กหนึ่งเลย โอ้เป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งมากเลย โอ้ โอ้ยรถเรา รถเรายังต่ำ ยางหัว โอ้เราไป โอ้รถใหม่โอ้ไฟไหม้รถ ไฟไหม้รถ ไฟไหม้รถเรา
อ่าแล้วมาจากกรุงเทพ
เออ เมื่อกี้ในยางแล้วหัวแล้วน่ะออกไปเปลี่ยนยางใหม่
จัดเลย ไป
ไฟไหม้รถไฟไหม้รถ
ยุ่งไร อยู่ป่า
เอามาอุยยุ่ง
อยู่ป่ายุ่งไร
มาอวยยุ่งให้ แต่เพิ่งอันโตพ่อตัดต้นใหม่ได้ตัดต้นลูกได้ ไปเบิ่งงานกัน ไปทุกคน โอ้เราคุยเกี่ยวแบบเราแห้งที่สูงแห้งนี้เนาะ